ยังจะว่าดีแล้วก็ไปยิงทิ้งก็ทีแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งน้องงูครับ มาดูตัวน่ารักโอ้ นี่ออกมาตัวนี้น่ารักครับนี่ตัวนี้น่ารักครับ ดูครับนี่ Jumping Snake บางท่านอาจจะเคยดูนะครับ อาจจะเคยรู้นี่คืองู ทางมะพร้าวตัวน่ารักของอาจารย์ดอนเอาเลยครับดูเข้าว่าน่ารักของอาจารย์ดอนมาสวยอุ้ย นี่ครับน่ารักครับน้องหลบเกอร์นี่ดูครับหลบทันอุ้ยดูครับ snake jump jumping snake ครับ jump โอ้ยนี่ครับน่ารักโอ้ยเกือบโดนหัวหลบทัน รับโยกเข้าไปพี่มาอีกครับโยกพระโบดูครับการพุ่งพระโบพุ่งเข้าหาระยะประชันชิดครับโอ้โหนี่คืองูทางมะพร้าวครับชนิดนี้ไม่มีพิษแต่ถ้าโดนเข้าไปก็เลือดไหลเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ไม่ถึงตายนะครับอาจจะตกใจถ้าเจองูชนิดนี้กัดนะครับนี่ครับนี่งูชนิดนี้ครับไม่มีพิษครับกัดเข้าไปนะครับก็ไม่เป็นอันตรายครับมีแต่เลือดนะครับ